อานนท์ ไม่ต้องเศร้าใจไปหรอก พุทธะอยู่ในทุกหนแห่ง ในใบไม้ ในแม่น้ำ หรือว่าในแสงแดด ลมที่สัมผัสตัวเจ้าก็คือพรจากเราอานนท์ เรายังอยู่ในดินทรายนี่ด้วยนะ อานนท์ เราอยู่ในตัวเจ้า เราอยู่ในใจเจ้า นอกกายเจ้าเราปกคลุมเจ้าจากทุกหนแห่ง
คนพูดกันว่าการเดินบนน้ำหรือเดินบนอากาศคือปาฏิหาริย์ พุทธะบอกว่าปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่เดินบนน้ำหรือว่าบนอากาศ แต่คือการเดินบนโลก ปาฏิหาริย์เกิดรอบตัวของเราทุกวัน แต่ว่าเรามองข้ามไป ฟ้าสีคราม เมฆสีขาว ที่เปลี่ยนรูปทรงทุกชั่วขณะ มีใบไม้หลากหลายแบบบนต้นไม้ เด็กเล็กน่ารักมีแววตาที่กระตือรือร้น เหล่านี้คือปาฏิหาริย์ของชีวิต
วิญญาณบริสุทธิ์นับหมื่นหมื่นดวง เดินบนหนทางแห่งความรักและเมตตาที่พุทธะเป็นผู้นำทาง รอยเท้าเหล่านี้เริ่มจากพุทธะเดินไปศรีลังกาเนปาล ทิเบต จีน พม่า อินโดนีเซีย เวียดนาม ญี่ปุ่น และอีกฟากของมหาสมุทรกว้างใหญ่คืออเมริกา มันรายล้อมอยู่ทุกหนแห่งบนโลกใบนี้ เมื่อ 2,500 ปีก่อน พุทธะทำให้โลกมีความสุข เรายังรู้สึกถึงพระองค์ และจะเป็นแบบนั้นไปจวบจนวาระสุดท้ายของโลก จงเป็นตะเกียงของตัวเอง จงตื่นอยู่เสมอ และจงเดินไปตามทางของหลักธรรมที่เรียนรู้ จงตั้งสัมมาสติให้มั่น จงอยู่กับตัวเอง จงอย่าเดินตามผู้อื่น ทุกคนนั้นมีความไม่มั่นคง จงมั่นคงท่ามกลางผู้อื่น จงขยันและหมั่นเพียรศึกษา อย่ายอมรับความล้มเหลว จงเป็นตะเกียงของตัวเอง